สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะอยู่กับปฏิมา1711นะคะ ไม่ทราบว่าเสียงสะท้อนหรือเปล่า โอเค มันเป็นเกมวาดรูปนะคะ ซึ่ง ไม่มีอะไรว่ามาถึงผมวาดผิดเลยอะ
I see line.
โอเคเอาดีๆแล้ว
I see soda can.
ไม่ใช
Or door.
่ ไม่ใช่ประตู
Or remote control.
เออ มันได้เรื่อง
Oh, I know,
เลย
it's traffic light.
ว่ะ นาฬิกาเหรอจัดไป
I see circle.
อ๋อเบี้ยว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  เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว
I see circle. Or potato.
มาดู มึงไม่ต้องเบี้ยวเลย
Oh, I know, it's clock.
โอเค อะไรคือเพียอ้าวแต่เดี๋ยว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 ยังไม่ได้กด
I see ocean.
ลูกเพียเหรอมันคืออะไร ผมตกอังกฤษ
Or circle. Or apple.
มันคืออะไร
Or toaster. Or sink.
ตก อังกฤษ
I see helicopter.
โว้ ย fuck
I see circle. Or moon.
ไม่ใช่ circle
Or apple.
ไม่ใช่แอปเปิ้ลมันคือลูกพีชหรือเปล่า
Or blueberry. Sorry, I couldn't guess it.
ด็อกเตอร์ ยากอะ ยาก เอาว่าเสียงไม่สะท้อนแล้วกันเนาะ
Okay.
I see circle.
ล็อบเตอ ร์มันจะวาดยังไงวะ
I see knee.
เนี่ย
Or shovel. Or shoe.
วาดให้เป็นตัวอย่าง เงี้ยนะ
Or yogurt.
น่าเกลียดมาก
Or mermaid.
อ่ะ เขารู้อ่ะเขารู้แล้วกันอ่ะกูเก่ง
Oh, I know, it's lobster.
wine glass แก้วไวน์ แก้วไวน์เอ้ยหรือว่า
I see necklace.
หญ้าไม่ใช่หญ้านะเอาจริง
Or canoe. Or bathtub. Oh, I know, it's wine glass.
เป็นแก้วไวน์ที่เตี้ยมากแมวดำอ่ะ
I see pear.
ถ้ามึงมีถังสีให้กูไหม ล่ะ
Or cat. Or raccoon.
ไม่รู้ต้องบอกสีมาด้วยเหรอ
I see bear. Or rhinoceros.
นี่คือแม
Or dog.
ว
Or tiger.
ไอ้ห่ากูต้องมา
Oh, I know, it's black cat.
ดูซิว่าไอ้นี่มันคืออะไรทุกคน อ๋อมันคือฝรั่งเหรอ มันอ้าวผมตกอังกฤษอ่ะเอาเป็นว่าผมไม่รู้อ่ะเหมือนเข็มทิศด้วยนะ น่าเกลียดมากเลย ดูคนอื่นวาดล็อบสเตอร์ดิ โอ้คนอุ้ยทำไมเขาเหมือนลอกกันมาเลยดูดิ ตลกว่ะ โอ้ ใช้ได้ สวยกว่าผมเยอะ เยี่ยม ดูแมวดำดีกว่า โอ้โห อันนี้ก็ดำ โอ้โห โอ้ ดำน่ากลัวดิโอ้โห นี่ดำแต่หัว อิว อ่ะ แก้วกาแฟ โอ้ easy
I see pond. Or bread. Or bathtub.
ทุกคนต้องหลอนเสียงผมสะท้อนแน่นอนนะฮะ
Or hot tub.
คลิปนี้ เป็นคลิปปั่นๆ
Oh, I know, it's coffee cup.
เยี่ยม อะไรคือ crouch เนี่ย โบสถ์เหรอ โบสถ์หรือ เอ้า เดี๋ยว กำลังจะถามว่ามันคือโบสถ์หรือโซฟา
I see street light. Or bench. Or table.
ไม่ใช่เค้ก วาด
Or bed.
โบสถ์ยังไง
I see castle.
มันคือโบสถ์ใช่ไหม
Or hospital.
ผมไม่รู้สิ
Or house.
อ่ะ
I have no clue what you're drawing.
หรือว่ามันคือโซฟาวะ ไหนลองวาดโซฟาดิ โอ้อะไรวะ
Sorry, I couldn't guess it.
อะไรคือ snorkel ว่ะ อ้าว
I see line.
มันเป็นพลั่วเหรอ
Or bench. Or diving board.
มันคืออะไร ไม่ใช่ diving board
Or arrow. I see trombone.
อ่า อะไรคือ snorkel ลองเขียนดิลองเกรียนดิ
I see fish. Or drums.
เกรียน มาก
Or animal migration.
ไม่ใช่มันคืออะไรเนี่ย
Or shoe. Sorry, I couldn't guess it.
เออ
I see pond. Or bread. Or canoe.
มันคือ อะไรเนี่ยตกอังกฤษหมดเลยเนี่
Or hockey puck.
ย
I see bathtub. Or hot dog. Or pool.
เออพ่อมันคืออะไรดูหนูว่าดิ
Or speedboat. Or shoe. I see frying pan. Or hot tub.
มันคืออะไรวะ
Sorry, I couldn't guess it.
Hockey puck ฮอกกี้มันเป็นยังไง อ๋อลืมโอ้ยอยู่ดีก็ลืมเอาไปแต่ สมอง
I see heart. Or hockey stick. Or golf club.
อะไรคือ hockey puck วะ
Or marker.
มัน คือโอ้ยเดี๋ยว
I see sword. Or leg. Or arrow.
มัน
Or snowflake.
เออว่ะมันคือฮอกกี้อะไร วะ
Or swing set.
มันไม่บอกเดี๋ยวนะ
I see frog. Or harp.
มันคืออะไรอะผิดทุกรู
Sorry,
ปเลยอะ
I couldn't guess it.
อะไรวะ
I see spoon. Or shoe. Or hot dog.
เหมือนหมาอี บ้า
Or nose.
บ้าน My Little Pony ก็ได้วะ
Or dolphin. I see bear. Or kangaroo. Or dragon.
โอ้โหขา
Or tiger. Or cat. I see dog.
มา โว้ยโอ้ยไม่ใช่
Sorry, I couldn't guess it.
โอ้โห กูถูกอยู่รูปเดียวนะกูก็อยากจะรู้ว่าอี snorkel นี่คืออะไรนะทุกคน อ๋อ อ๋อ เลือดอ้ายทำไมไม่ใช่เรือ ทำไมกูนึกไม่ถึงคือทำไมกูนึกไม่ได้อะไรที่มันง่ายๆกูนึกไม่ได้ โอ้ อ่ะเขาวาดม้ากันยังไงเนี่ย เอ้อสวยกูเยอะเลย เยี่ยมกูวาดเหมือนหมา แล้ว hockey puck คือเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ มันคืออะไรเนี่ย ผมไม่รู้สิมันเป็นลูกฮอกกี้เหรอ Google ไหนดูสิมันคือลูกพักอ๋อมันเป็นอย่างนี้โอเค ต่อไป flip flop อ่ะ อ่ะ เออมันคือรองเท้าแตะสินะ คิดอะไรมากคือผมนึกว่ามันคือแบบ ทุกคนคิดว่าผมว่าอะไรคือคิดเองเหมือนจานดาวเทียมอะคิดไม่ได้ไงวะสัตว์ เอ้านี่ก็โบสถ์นี่หว่า คือคิดยังไงเป็นโซฟาอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะคือเป็นคนตอบอังกฤษอย่างรุนแรงขั้นว่าได้นะฮะ เฮ้ยโอ้แล้ววาดเหมือนบ้านเกินเหรอ เป็นว่า ลองเล่นใหม่นะฮะ
See drums.
ใหม่
I see nail.
อันนี้มันก็เป็น แก้วไม่ใช่อันนี้
Oh, I know,
มัน glass แล้วโอ้
it's cup.
อ้าวอ้าวอ้าวยังวาดไม่เสร็จเลย peanut โอเคได้ว่าเป็นถั่วโง
I see mountain.
่
Or leaf.
วาดมีแฉกด้วย เอา
Or harp. Or onion.
เอา
Or watermelon.
เอาไอสัตว์ไม่ใช่ watermelon ไม่ใช่เราแหละ
I see long hair. I see brain.
เออสมองพ่อมึงอะไอสัตว์
I'm not sure what that is.
มันไม่ใช่ peanut เหรออย่างเงี้
Oh, I know,
ย
it's peanut.
ไอ้เหี้ยอ่ะมดอ่ะวาดเป็นป้องๆมาเลย
I see circle. Or frying pan. Or eyeglasses. Or crab. Oh, I know, it's ant.
ใช่สนามสี่เหลี่ยมแล้วกันอ่ะโอ้โหเส้นนี้มันตรงแต่ว่าผมลากมั่วเนี่ยทุกคน
I see line. Or seesaw.
อ่ะพูดว่าตรงแม่ง
Oh, I know,
เบี้ยวมาเอ้าเอ้าเอ้ามันจับได้ยังไม่ทันวาดเสร็จเลยบางลูกนี่มันก็จับได้เร็วจัง
it's pool. I see bench. Or canoe.
ไม่ใช่คานูกูว่าแล้วคานูแม่งต้องมาไอ
Or pond.
สัตว์
Oh, I know, it's hot dog.
เออ ตัวดิ suitcase คืออะไรกูเครียดโอ้ my god มันคือกระเป๋าเดินทางใช่ไหมเนี่ยโอ้ยกูนึกว่าชุดชูชีพไอ้สัตว์เหี้ยกินได้ไงวะมึงมองยังไงเป็นข้าวมันคือวงกลมไม่ใช่วงกลมมันคือวงรีโง่ๆหนึ่งอ่ะพีนัทอ่ะอ่ะมันก็นี่มันก็เหมือนอันนี้อ่ะมันจะโอ้ยหลักไหนดูคนอื่นว่าสระว่ายน้ำดิอ๋อมีรูปหัวใจด้วยแฮะดูเขาวาดเบี้ยวเอาเป็นว่าช่างมันเถอะนะฮะก็โอเครอบสุดท้ายลิปสติกโอชอบวาดที่สุดเลยอ่ะ
I see nail.
มา
Or skyscraper.
โอ้ย
Oh, I know, it's lipstick.
เนี่ย ของชอบต้องวาดถูกต้นไม้เนี่ย easy
I see the Eiffel Tower.
โอ้ย Eiffel Tower พ่องอะ
Or mountain. Oh, I know,
อ่ะกูยัง วาดไม่เสร็จเลยเออเดี๋ยวกล้วยนี่จะวาดเป็นหวีมาเลยใช่ปะอ่ะวาด
it's tree.
อย่างนี้ก่อน
I see pond. Or bread.
โอ้แต่ลูกมันจะไม่เท่ากันนะ สิ
Or foot.
โอ้
Or mermaid.
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เดี๋ยวขอวาดหัวก่อนแป๊บนึง
Or hand. I see glove.
มันคือกล้วยกล้วย เป็นหวีอ่ะไอ้
I see palm tree.
สัส
Or face.
ข้ องไอ้เหี้ย
Or peas. Or chandelier.
กล้วยไอ้เหี้ยกล้วยกล้วย
Sorry, I didn't guess it.
กูเครียดพัดลมเพดานเหรอใช่ไหม กูตกอังกฤษอยู่
I see knee. Or smiley face. Oh, I know,
Smiley face ป้อง
it's ceiling fan.
อะไรคือคายอนฮะสีเทียนเหรออันนั้นมันแคนยอนหรือว่ามันคือเทือกเขาไหนลอง วาดดู
I see drill. Or hexagon.
อ่ะ อ่ะแสดงว่าไม่ใช่
Or underwear.
มันน่าจะเป็นสีเทียนหรือเปล่า
I see skyscraper. Or marker.
no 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 no
Oh, I know, it's crayon.
อะ โอเค พ่อจะไปซื้อข้าวอยู่เนี่ย
I see circle.
เดี๋ยวไปเรื่องนึงหนูจะเสร็จแล้วหนูจะแคสเสร็จแล้ว
Or eyeglasses. Or ant.
<laughs>
Or frog.
นี่ไง กรรไก รอีห่า
Oh, I know, it's scissors.
ไหนดูดิว่าบานาน่ามันวาดกันยังไง เนี่ย คนวาดเป็นหวีก็มีทำไมกูผิดตรงไหนฮัลโหล แค่วาดมันดูเบี้ยวๆเฉยๆป่ะ ดู ceiling fan เหมือนดอกไม้ที่มันกีบหลุดอะ โอ้โห ไม่แต่คนวาดสวยกันจังวะ ไหนดูอันนี้นี่มันคืออะไรอ๋อมันคือสีเทียนแหละ คือนึกยังไงว่าตอนแรกว่ามันเป็น ภูเขาแคนยอนอ่ะมันชื่ออะไรเออใช่มันเถอะ มันชื่อว่าอะไรนะในอเมริกาเพราะที่มันเป็นทอดเขา แคนยอน
ล็อกกี้เหรอ
ไม่ใช่ล็อกกี้
แกรนด์แคนยอนเหรอ
เออ อะไรวะคนนี้ว่าสวยจังเลยที่มันมีปากอ่ะ ดูดิ โอเคนะฮะ ก็เป็นยังไงบ้างกับเกมนี้นะฮะ ก่อนที่เราจะไปเราจะมีอะไรมาให้ดูด้วยนะฮะเป็น เขาเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์การวาดรูปยังไงก็ไม่รู้นะฮะ มาดูกันนะฮะวาดรูป แต่ละคนที่วาดนะฮะ เริ่มจาก airplane แล้วกันนะฮะ มีคนวาดรูป airplane ทั้งหมด 135,821 คน จากอินเทอร์เน็ตนะฮะ เราจะมาดูกันว่า airplane ของแต่ละคน โอ้เดี๋ยวนี้นะคนนี้มันเป็นขดเลยเนี่ย วาดจากทีมสเปซ โอ้โห นี่คุณพี่ครับYou drawing เหมือน airplane หน่อยได้ไหมครับ ผมร้อน airplane เนี่ยไอ้ขดๆนี่มาเนี่ย มันผ่านมาได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โห airplane ลำที่ 1,254 เดี๋ยวเราไปลองดูอย่างอื่นซิ ดูอะไรดี สายรุ้งน่าดูดีฮะ สายรุ้งแต่ละคนมันสวยยังไงอันนี้มันเหมือนกุญแจเลยอ่ะ สายรุ้งที่ 47 วาดจากสเปน เมื่อวันที่ 24 โอเค โอ้โห สายรุ้งอันนี้วกวนมาก อยู่ในสเตทนี่เยอะเนาะ ไหนดูดิมีคนไทยแลนด์บ้างไหมแบบ drawing from Thailand อะไรเงี้ยเธอ ในเส้นอย่างเงี้ย <laughs> โอ้มันดูง่ายมาก โอ้ บ้าจริงเลย อันนี้คืออะไรเนี่ย อุ้ย อันนี้เป็นขดเลยแก โอเค เอาเป็นว่า ขอบคุณที่รับชมนะฮะ มันเป็นอะไรที่น่าปวดหัวมากๆ